My name is พรวินชัยโยลม My nickname is มีเฮ วันพฤหัสบดี ที่ 15 เดือน พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 คำศัพท์ D E S K desk โต๊ะ C H A I R chair เก้าอี้ This is a desk นี่คือโต๊ะ รักการอ่าน มะระกะลาชะนี ตะปู กระทะ ทะลุ กระบะ พะโล้ คะน้า ขอบคุณค่ะ